ครับพระต้อมเฮ็ด อิหยังให้สู่พี่น้องเบิ่งครับมื้อนี้
ลวกบักหอยครับว่า ลวกแล้วว่าสิย่างน้ำจิ้มซีฟู้ด
ครับมื้อนี้ก็อยู่บ้านนะครับบ่ได้ อยู่ไร่อยู่นาเพราะว่าพานต้อมไปนามาก็เพิ่นไปพ้อบักไอ้หอยมาก็เลยเก็บขึ้นมาว่าโอ้เฮ็ดแนวแซ่บ สู่กินกันนะสู่พี่น้องเบิ่งกันนะว่าให้พี่น้องเบิ่งครับสูตรเด็ดครับมื้อนี้ครับท่าเบิ่งเลยครับผม
มาบ่
ครับครับ นี่ครับได้การแล้วบ่ครับ นี่ครับ
ลวกแล้วก็สิเสียบไม้ย่างเนาะครับเนาะ
โอ้เพิ่นสิลวกแล้วเสียบไม้ย่างครับ ครับโอ้เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่าสูตรเด็ดครับอาหารอีสานบ้านเฮาครับผม ติดตามกันเบิ่งครับพี่น้องครับ ครับก็มาเบิ่ง
ไม่เสียบบ่ได้
วิธีการครับผม อันน้อยอันใหญ่ แกะทีเดียวมันเรียกว่าไหมครับนี่มันเสียบทีหลังไหม
ก็ตอนแกะนี่ล่ะแกะเขาเบิ่งตอนเสียบพร้อมเนาะ ตอนเสียบก็เอาข้าวหนึ่งตอนแกะก็เอา
ครับก็มาเบิ่ง พานต้อมครับวิธีการ อ่ามื้อนี้เพิ่นสิเฮ็ดแนวแซ่บให้พี่น้องเบิ่งครับ ครับโทรศัพท์มาครับพานต้อมครับ
ครับผม
แนวแซ่บเด้อครับพี่น้องอันนี้เป็นหอยครับเพิ่นไปนามามื้อนี้เพิ่นก็เลาะน้ำเลาะทุ่งมาพอดีก็มา เอาแนวแซ่บมาฝากครับอันนี้ก็เป็นการต้มแล้วครับต้มแล้วมาแกะ เป็นโตออกมาเพิ่นสิไปย่างอ่า ย่างหยังเกาะ พานต้อม
เอา สิไปย่างที่น้ำจิ้มซีฟู้ดครับมันเป็นศัตรูเขาครับ
โอ้ย่าง อืมย่างเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟูดครับเป็น วัชพืชอ่ากินข้าวเลยเอามาเฮ็ดกินครับพี่น้องท่าเบิ่งเด้อว่ามันสิแซ่บปานใดครับสูตรเด็ดครับนี่
ใส่ใส่เคมีก็บ่ดีครับ
ครับ แสดงว่าอั่นถ่ายแต่คลิปหอยพี่น้องมื้อ พานต้อมมักหอยหลายแม่นบ่
ก็มักอยู่ครับ
<laughs> เออมาคำใหญ่ๆนี่นะครับ ครับนี่บรรยากาศอยู่บ้านนะครับมาเฮ็ดอยู่บ้านพอดีก็ เลิกงานมาก็พานต้อมไปเก็บ แนวมาสู่กินครับ สู่อยาก ให้อยากให้กินครับ
หอยก็เฮ็ดได้หลายอย่างนะครับ
พากันเฮ็ด ตามวิถีอีสานบ้านเราครับผม
นี่ เขาจิ้มออกมาแล้วไปใส่กับตำปลากันเลยครับ
ครับ แกะใส่กันนะครับ โอ้ พี่น้อง คิดเบิ่งไปย่างมันสิแซ่บปานใดพี่น้อง เพิ่นมาแต่นาหาแนว มากินมาอยากให้พี่น้องเบิ่งนี่แหล้ว
ไปเบิ่งให้เบิ่งหน้านี่นะครับ
นี่นะวิถีอีสานบ้านเราครับ
ก็เลยไปพ้อบอกหอย
เอาเรียวๆเลยครับมื้อนี้พี่ พี่ครับบักหอย ควนออกไปหุ้ยนะครับนี่
มาเอาเอามีดมานะ ให้พี่น้องเบิ่งตาบอกไหม
จัดไป
ผมว่าพี่ครับมาเบิ่งครับ
ใกล้ๆครับ
บ่แม่นครับอันคนมานอกครับว่าพี่ครับ มาเบิ่งครับ
อะไรก่อนท่านทอม
อ้ายสายเพิ่นก็มาได้เมียครับ ได้เมียอีสานครับเพิ่นบ่ฮู้ได้ว่าตาบักหอยเป็นแบบใดบ้านเฮามันอุดมสมบูรณ์ครับบ้านเพิ่นบ่อุดมสมบูรณ์ปานนี้นี่ครับตาม
หาเพิ่นคือว่าเบิ่งให้ให้พี่น้องมานํ
ให้พี่น้องเบิ่ง
ใส่
นี่ครับ นี่นี่เขาเอาออกครับ
อ๋อครับนี่นี่นี่เป็นจะนองมากนี่ครับนี่นี่เขาเสียวออกก่อนก่อนได้ครับนี่พี่น้อง นี่ครับ
เขาปาด
ปาดออกก่อนปาดออกก่อนยังไม่ย่างมั้งครับ โอ้ ครับนี่คือเขาต้องปาดออกก่อนนะครับเพราะว่าอาจารย์เขาไปย่างเขากินเข้าไปแล้วมันจะเป็นอย่างวะสมมติว่าเขาปาดออก
บางคนก็ว่าเมาครับ
บางคนก็ว่าเมาบางคนก็ว่าวิน
ครับ
เออ
แต่ว่าบางคนก็ว่าข้าวครับข้าวเดียวแซ่บ
เขาเดียว
ข้าวได้เบิด
เขาเดียว เขาเดียวเบิดอยากกับว่าเขาเดียวเบิดดิ โอ้ยเดี๋ยวไอ้เซ็ตไปเนาะ อย่างนั้นคนก็บอกออกพี่เพราะว่าเขาบ่เพี้ยเนาะ
ครับ
นี่นะครับ รายการครับวันนี้ครับพี่น้อง เรียวๆเลยเอาเรียวๆพี่น้อง ครับ เจ็ดซีฟู้ดเยอะแบบนี้ ครับ นี่แหละวิธีอีสานครับผม ครับ พานต่อมกำลังตำไอ้ เครื่องใส่ครับ นี่นะครับ ให้พี่น้องเบิ่งกันครับวิธีอีสาน
ผมคิดว่าครับ มา
แล้วก็พวกขึ้นรถครับ ใส่ ให้แนวแซ่บแนวนัวครับ เอารสชาติแซ่บก่อนครับนี่ ครับ สุดยอดครับหมุนหมุนสากแล้วครับผม นี่ครับวิธีอีสานบ้านเฮาครับ หอยหลายอยู่บ่พันตอบไปเก็บมา
หลายอยู่ครับ
วัชพืชครับ เอามาเฮ็ด
น้ำปลานะครับ
น้ำปลาบ่ครับ
ครับผม
ต่อเอ้า
รสดีครับ
ครับก็ใส่รสดีพร้อม
น้อยหนึ่งครับ
ใส่กระเทียมเข้าไปครับ
ผงชูรสครับ
ครับครบชุดเลยครับ
น้ำปลา
น้ำปลาครับพันต้อมแมวครับทั้งหัวครับพันแมวคุณแมว
ผมเป็นยังครับ
ว่าไง
ไป หอมหลายจนแมวมา <laughs>
<laughs>
โอ้ยครับ
หอม
น้ำจิ้มครับสูตรของมันนอกหนึ่งศูนย์หนึ่งครับ
น้ำจิ้มบ่โอ้สูตรเด็ดตัวนี้ครับ
ครับผม ครับผม
นี่ครับ ครับก็คนธรรมชาติเลยครับผม ตามวิถีอีสานเนาะบ้านเฮาครับ
บ้านเฮาก็เอิ้นเพราะมันบ่คาวครับ เพราะว่าน้ำจิ้มของเฮามันสูตรเด็ดอยู่แล้วครับ
เอ้า โอ้โหนี่น้ำจิ้มสูตรใดอะนี่ ครับสูตร
ซีฟู้ดสูตรพิเศษครับ
ซีฟู้ดสูตรพิเศษนะครับ
ครับผม
เข้าไปเบิ่ง อี พี ได้เนาะเฮาปล่อยไปไหม
ไปไล่เบิ่งครับ
อี พี สิบสี่หรือสิบห้าครับซีฟู้ดสูตรพิเศษ
สิบสามมันบ่ครับ
สิบสามบ่ อ่า
บ่แน่ใจครับไปไล่เบิ่งเรื่อยๆครับ เอฟ ซี ครับ
แม่นครับซีฟู้ดสูตรพิเศษเด้อมันมีความลับอยู่
บ่สด บ่สดแย่งบ่เซากินครับ
อืมมาซอดแข่งมาซอดกินครับ ความลับอยู่อยู่ไอ้น้ำจิ้มอยู่หม้องนั้นนะครับผมน้ำจิ้มเขาสิมีสูตรเด็ดครับ
ครับผม เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งเนาะครับเนาะหลังจากปรุงแล้ว
ครับซีฟู้ดครับมักแล้วครับมักแล้วครับนี่ เสียบย่างครับพี่น้อง เอาเยอะๆเลยครับนี่ หอยมีตัวใหญ่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับมันมันตัวใหญ่หลายครับพี่น้อง นี่ครับ สูตรเด็ดครับนี่ครับ
ความแซ่บระดับห้าดาวครับ
ความแซ่บระดับห้าดาว
แต่วัตถุดิบระดับรากหญ้าครับ
ความแซ่บระดับห้าดาวแต่วัตถุดิบระดับรากหญ้าครับผมครับไปดูความแซ่บกันเลยครับผม ติดตามกันไปเลยครับพี่น้องเนอะ สองไม้แล้วเสียบแนวเลย โอ้หอยขึ้นใหญ่เถอะวะพันตัวมักหอยใหญ่เป็นบ่ครับนี่ ครับใหญ่ๆบ่ครับ
หอยอันนี้มันมันน้ำมันขึ้นมาเองมันเลยขาวงามเลยครับ
โอ้
มันมันแล้วแต่น้ำน้ำนะครับ
พี่น้องในเบิ่งน้ำวิธีสารมันเฮาเขาสิว่าเฮาเอ่อ เขาสิว่าไอ้ช่องคนบ้านนอกว่าโอ้เฮ็ดเล่นหัวมันนะครับอันนี้ของแท้เลยครับนี่
อยู่ในหันกะวังกินมันนี่แหละครับ
นี่ครับ เชอรี่
<laughs> มันกินเขาเขาก็กินมันนะครับ
เชอรี่เป็นเป็นนี่ ราคา โลละสี่บาทเป็นบ่พันต่อม
แม่นครับผม
เดี๋ยวเขามาแปลงวัตถุดิบถ้าว่าเป็นไม้แบบนี้เป็นซีฟู้ดแบบนี้ พี่น้องว่าสิคิด ว่ามูลค่ามันสิแพงขึ้นไปหนาบ่ครับพี่น้องครับ
ใส่ตามปลาใส่ไปสอง
ครับผม
สองหัวกับโคกละห้าสิบบาทแหละครับ
แม่นครับ
ขันย่างมันสิถึงไหมละจักบาทครับ
ถึกไม่อ๋อก็บอกก็บอกแล้วแต่คนมักเนาะอันนี้
บ่ได้ขายบ่ได้ขายบักหอยได้ขายไม้ครับ
เออ แล้วแต่แล้วแต่คนมักครับเพราะว่า อาหารอีสานบ้านเฮาลางคนก็มักลางคนก็บ่มักครับ
ครับ
เพราะว่าเฮาคนอีสานเฮาเฮากินแบบนี้อยู่แล้วครับผม
เดี๋ยวอีพีหน้าสิไปงมหอยเบิ่งครับ
ครับ นี่สุดยอดครับพี่น้องสุดยอด นี่ครับ
นี่ครับ
ไปแล้วเรียวๆเลย นี่ครับพี่น้อง ครับ สุดยอดครับนี่ ไปย่างกันพี่น้อง
ครับผม
ครับก่อนมาเบิ่งพันต่อมสีย่างแล้วครับผม วัตถุดิบระดับรากหญ้าครับผม
รสชาติระดับห้าดาวครับผม
จัดไปครับผม ครับสวดเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ เป็นไงครับพี่น้องครับ นี่แหละ แปรเป็นผลิตภัณฑ์แปรแปรรูปออกมาเป็นแนวกินครับผม หอยเชอรี่ครับนะครับแม่นแม่นบ่ครับพันต่อม
ครับผม
อืมแนวแซ่บแนวนัวเนาะ นี่ครับพอได้กินครับ พอได้อยากครับ พอให้ลูกให้เต้าได้กินน้ำนี่ครับผมวิถีอีสาน บ้านเฮาครับ อือหือ มันมันมันหอมเลยนะนี่พันต้อม หอมเขาดังไหมครับพี่น้องครับ อืมคัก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 วันนี้ สุดยอดครับสุดยอด ครับน้ำจิ้มแซ่บ พันสูตรพันต้อมครับนี่
ไม่ครับ ใส่เบิดครับ เอาผสมให้เราใส่ไหมเลยครับผมมันสุกแล้วเฮาขึ้นมาได้
โอ้สุดยอดสุดยอดหมูจุ่มนะครับผม
สุดท้ายครับ
<laughs> สุดยอด คือว่าหอมบ่ข้าวต้ม อืมครับพี่น้องครับโอ้เป็นตากินครับ เห็นบ่ผมยังไฟใส่เลยบ่เห็นครับ ใส่อันนี้ให้ให้พี่น้องมึงเด้อยกใส่กล้องให้พี่น้องมึงนะครับข้าวต้ม ครับโอ้ครับไปเลยครับ เหลืองครับอืมสุดยอดสุดยอดหิวแล้วครับผม จัดไปครับผม นี่ครับ สุดยอดครับ หอมพี่น้องหอมครับ เออน้ำลายไหลแล้ววันนี้ หิวแล้วครับพี่น้อง วัตถุดิบรากหญ้าความแซ่บระดับห้าดาววัตถุดิบรากหญ้าความแซ่บระดับห้าดาว
รสชาติระดับห้าดาว
ครับ พันหมดกันมาครับนี่ครับ มา อ่าซิมระดับความแซ่บ ครับไปเบิ่งไงครับพี่น้องครับความแซ่บสิเป็นไงครับผม ครับ ไปกินหลังบ้านพันหมดครับ
สวัสดีครับ
ครับวัตถุดิบรากหญ้าแต่ความแซ่บระดับห้าดาวครับเอาเอาพันต้อมจัดให้พี่น้องเมืองนะครับผม
เกี่ยวเนาะครับ
ครับ
จะว่ากันนะครับสำหรับคนนอนดึกครับ
ครับนี่นะครับเป็นวิธีอีสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้มีซีฟู้ดครับซีฟู้ดหอยเชอรี่ครับผม พาต้อมกำลังสวยอยู่ครับ โอ้คือคำใหญ่แท้เนาะ โปรดิวเซอร์หิวข้าวได้บ่นี่
เบิ่งนะครับ ซีฟู้ดครับ
จ้าครับนั่งลง
บ่ได้อ้าง เอฟซีนะครับนี่
ครับ เอาขึ้นอีกจักหน่อยครับ นั่นนะครับ
อย่าว่ากันนะครับช่วงนี้มันหิวอีหลีครับ คำใหญ่ๆใส่ไปเต็มเขาจัดไปครับ
ครับคำใหญ่ๆใส่ไปเรื่อยๆครับ อือหือครับโอ้โหแซ่บดีแซ่บให้พี่น้องเบิ่งครับแนวแซ่บแนวนัวบ้านเฮาครับอีสานบ้านเฮาครับ ครับซีฟู้ดครับเดี๋ยวเลี้ยวครับอือหือสุดยอดครับผมปันว่าครับโอ้โหสุดยอดครับ แบบนี้ครับ
แซ่บบ่ครับ
นะครับ เดี๋ยวติดตาม อี พี หน้าพี่น้อง
มือจับ มือขวาจับบอก เออมือขวาไปมือขวาเอาเอาภาพนี้แล้วก็ ไม่ใส่ได้บอกครับขายบอก เมื่อไรยกปวดบอกยกปวดยกนี่ก็ได้ เอออืม อืมเอาภาพนี้ก็ได้ ตัวไอ้ตายยังมาไม่ได้ยังแล้ว อันที่ว่าไปซื้อที่แรกไม่ได้ได้ยังนี่ บ่ยังที่ตามันยังบ่
ปาดออกก่อนปาดออกก่อนจะไม่ย่างมั้งครับ โอ้ ย่างเขากินเข้าไปแล้วมันจะเป็นอย่างบ่สมมติว่าเขาปาดออก
บางคนก็ว่าเมาครับ
คนก็ว่าเมามันก็ก็วิน
ก็วิน ครับ
เออ
แต่ว่าบางคนก็ว่าข้าวครับข้าวเดี๋ยวแซ่บ
เขาเดียวแซ่บ
ข้าวได้เบิด
เขาเดียว เขาเดียวเบิด
<laughs>